นายกอบตพวนพูนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับตบมือหน่อยครับ เอาเดี๋ยวรอรถตำรวจก่อน รอรถตำรวจก่อน เอาไป ไปอยู่หน้าคุณหมิงนะ
ก็ส่วนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานขวามือของเวที อีกซ้ายทางนี้ก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าศิลปะวัฒนธรรมไทย ของ นักเรียนในตำบลปนพุของเราครับลานใหญ่นี้จะเป็นเท่าที่หัวหน้าหน่วยงานก็เต็นท์ทางด้านซ้ายมือของเวทีนะครับตัวนี้ก็
จังหวัดค่ะนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ
พร้อมที่จะรองรับนะครับทุกท่านได้ นะครับขอให้ท่านเชิญนั่งที่ ประรำมีมุงหญ้านะครับสำหรับด้านนี้นะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็
ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วน
เลยนะคะอยู่ที่เต็นท์ประรำอยู่ที่เต็นท์ประรำพิธี
โรงเรียนบ้านสวนห้องผางาม โรงเรียนอำเภอสุภาพร่วมในงาน รวมดี บัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวัน
มีถ้วยรางวัลมอบให้ด้วยนะครับ รับจากท่าน
ษาก็จะมีเทศกาลไหลเรือไฟก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคุนหมิงเมืองเลยหรือคุนหมิงเมืองไทยขึ้นวันนี้ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของดี ไม่โฆษณาไปเหมือนเดือนหงายที่อยู่ในป่าไม่มีใครเห็นก็ไม่ภูเรือเอาต้นคริสต์มาสที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับที่ออกดอกสีแดงเนี่ย
ครับขอได้รับเสียงปรบมือครับตอนนี้
ผู้ไทยน้องอยู่บ้านป่ นะ อายเอ๋ย
อ๋อแล้วมีอ๋อสามลูกร้อย
ขอนแก่น
อ๋อเลยเลย
แล้วเราจะต้มกับชะเอมเทศค่ะ
ใส่ใส่ชะเอมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลามะพร้าวครับ